ครับมาเป็นกำลัง
เย้ดีใจเราได้นอนมุ้งแล้ว ขอบคุณค่ะ ค่ะ นะคะกำลังช่วยกันกางมุ้ง กำลังไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ในเขตอำเภอปราสาท
ตะเข็บชายแดนแต่ห่างไกลจากวิถีกระสุน ระยะปลอดภัยเขาเรียกว่าระยะปลอดภัย ประมาณ
อันนี้เป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
เอาเปิดหรือยัง มุ้งอะไรก็เอามา
ลงหมดเลย ครับ ครับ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 พี่ครับ
อ๋อค่ะ
ครับครับ
ก็จะเป็นของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอ ที่แจ้งไปนั่นแหละยากันยุงเอยอะไรเอยมุ้ง
ไปวางกองไว้นู่น กินได้ยาว
แพมเพิร์ส จุดอพยพ
ไม่เดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวเอาไปให้เลย ตูนเอามาเอาแพมเพิร์สมาอีก แล้วไอ้นมนีน่างาดำถือมาทั้งหมดเลย นีน่างาดำ เอา ถือมา
ไหนใครจะกางมุ้งมีไหมจะกางให้เลย
เอามุกไม่ให้คนพิการก่อน
ได้พี่ทำมุ้งกางได้เลยทำเขาเลย
อันนี้ไซส์ 3XL
3XL มีมุ้งเอ้ย
สองคน ตามที่อาจารย์กันตพัฒน์บอก
อ๋อ
ครับนอนลูกนอน เอานมมาฝาก สองคนครับสองคน พี่ตูนไปมอบทางนู้นลูก
สองท่านเนาะ
สองท่านทางนู้น ได้พัดลมอยู่เนาะ
เอามุ้งไหมกางมุ้งไหมคะหนูเอามุ้งมาให้ด้วย
เอามุ้งไหม มี
มี
อ่ะพี่ทำไปเอามุ้งมาสองหลัง
พี่ทำ กำลังช่วยกันกางมุ้งเอาคุณป้าช่วยกันก็ได้ค่ะมันจะมีเชือกอยู่ในนี้อยู่นะ
โอ้เยอะมากครับ
ยุง
ไป
กางมุ้งบรรยากาศเราเอามุ้งมาด้วยนะคะ
ได้มุ้งมาใหม่เนาะ
อ้าวเหรออ๋อชั้นสองมีอีก ตอนมุ้งกันเรียบร้อย
เป็นยังไงกัน อ๋อ สัตว์เลี้ยงวัวกูกับใบรามือ วัวควายใครดูล่ะ ของผู้ชายอยู่บ้านใช่ไหม อ๋อนี่ข้าวของเครื่องใช้ที่เรา
อ๋อ
ยายซิมเซาแข็งแรงพอเนาะ
เอามาให้ พรุ่งนี้วันพระ
อุ้ยมันพระ
มักกะทาพยพวัดไหนครับ
พนมพัฒนา
อ๋อพนมพัฒนา
บ้านจีแดง
อ๋อ ครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โดยวะ
แป้ง
แป้ง
ก็กว่าจะถามเขาเนาะเอาแค่ของน้องไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ๋อ อ่ะ
แล้วก็มันรอไม่ได้ลูกเห็นไหมคะ
อืม
เนี่ยอันนี้ไปอีกหลายที่ SURINTV กับอัศวิน
เอาไหนบ้าง
เดี๋ยวอันไหนที่เราต้องการให้เด็ก
ใช่ใช่ใช่
ปกติเราเป็นนักข่าวอยู่แล้วแล้วก็
บอกว่าหนีไม่ทันเลยเมื่อเช้า8 โมง
อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหน
โอเคโอเค
สู้ๆนะสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
มาให้ที่นี่ช่วยแบ่งกันใช้อ่ะ
เอาแคทจัดการไป
เออ
ไปอีกหลายจุด
อืม
อีกหลายจุดที่มีความจำเป็นต้องไปช่วยนะฮะ
สิ่งของเครื่องใช้จำเป็นเนาะ
จำเป็นมาก
พี่แพท
ไม่มีชุดเด็กน้อยเลย
อ๋อเตรียมเสื้อผ้าไม่ทันเหรอ
ไม่มีเลยออกมาแค่นี้เลย
ดูตัวเล็ก
ไม่มีเสื้อผ้าเลย
โอ
เช็ดชู่เราแจก้เห็นไหม
ก็ไม่ที่ห่อไหม
นี่กระดาษเช็ดชู่นะ
เหรอ เอาแป้งมาให้น้องหน่อย ตัวเล็กอ่ะ เดี๋ยวแบ่งกันใช้นะ
แบ่งกันแบ่งกัน
แบ่งกันใช้เนาะใช้ด้วยกัน
หนู
ตัวเล็ก หนู เสื้อผ้าไม่ได้เอามา
เสื้อผ้าไม่ได้เอามา
เออ
แบ่งกันเนาะแบ่งกันหนูมาเอาแป้งลูก
แบ่งกันใช้แบ่งกันใช้ลูก
สวัสดีค่ะ
ไฟปลั๊กไฟไม่พอ นี่บรรยากาศที่ราชภัฏนะคะ เอาสายไฟมายาวให้เลย
ยาวมากเป็น10 เมตร